Moments that won the match. The semi-final, but they've got a goal here. The heading power.
ฟุตบอลยูโร 2020 ก็มาถึงรอบ 8 ทีมสุดท้ายแล้วนะครับ และทีมที่ต้องมาพบกันได้แก่ อิตาลีเจอเบลเยียม สวิตเซอร์แลนด์เจอสเปน อังกฤษเจอยูเครน และเช็กเจอเดนมาร์กครับ และในรอบ 8 ทีมสุดท้ายนี้ครับ มีอยู่ 4 ทีมที่ทำให้ผมประหลาดใจและรู้สึกเซอร์ไพรส์จนอยากทำคลิปนี้ขึ้นมาครับ และ 4 ทีมที่ผมได้กล่าวมานั้น ได้แก่ สวิตเซอร์แลนด์ เช็ก เดนมาร์ก และยูเครนครับ โดยยูโรในครั้งนี้ผู้คนส่วนใหญ่จะมองทั้ง 4 ทีมนี้เป็นทีมนอกสายตาครับ หรือจะเรียกอีกอย่างว่าเป็นทีมม้ามืดก็ได้ครับ แต่ทีมม้ามืดอย่างเดนมาร์กเคยสร้างปาฏิหาริย์คว้าแชมป์ยูโรในปี 1992 มาแล้วนะครับ โดยสามารถล้มแชมป์เก่าอย่างฮอลแลนด์ที่นำทัพโดย 3 ทหารเสือ มาโก แวน รัตเทน แฟรงค์ ไลการ์ด และรุด กุลิตได้ครับ และในนัดชิงชนะเลิศได้มาพบกับทีมชาติเยอรมันและเอาชนะไปได้ 2-0 ครับ และเช็กเกือบสร้างปาฏิหาริย์ในยูโรครั้งต่อมาในปี 1996 เช็กได้พลิกล็อกชนะทีมใหญ่ๆหลายทีมจนเข้าสู่นัดชิงชนะเลิศและไปพบกับเยอรมัน แต่ไม่สามารถต้านทานความแข็งแกร่งของเยอรมันในยุคนั้นได้ แพ้ไป 2-1 และยูโรในปี 2004 ได้เกิดปาฏิหาริย์ครั้งยิ่งใหญ่ นักเตะทั้งทีมคนแทบจะไม่รู้จัก และเป็นทีมนอกสายตาในทัวร์นาเมนต์ และได้หักปากกาเซียนด้วยการเอาชนะแชมป์โลกอย่างฝรั่งเศสในรอบ 8 ทีมสุดท้าย ชนะเช็กในรอบ 4 ทีม จนมาเข้านัดชิงชนะเลิศพบกับโปรตุเกส และเอาชนะโปรตุเกสไปได้ 1-0 กลับมายูโรในปีนี้ ผมขออนุญาตเอาตารางคะแนนแค่ 4 ทีมม้ามืดนะครับ กลุ่ม A สวิตเซอร์แลนด์เข้ามาในอันดับ 3 กลุ่ม B เดนมาร์กเข้ามาอันดับ 2 แต่เดนมาร์กเองก็ต้องลุ้นถึงวินาทีสุดท้ายนะครับ ถึงจะเข้ารอบมาได้ กลุ่ม C ยูเครนเข้ามาในอันดับ 3 กลุ่ม D เช็กเข้ามาในอันดับ 3 แต่มาถึงรอบ 16 ทีมสุดท้าย ผลงานช่างแตกต่างราวกับฟ้ากับเหวครับ เดนมาร์กยำใหญ่ใส่เวลไป 4-0 ครับ หรือว่าช่วงแรกเกิดจากเหตุการณ์ของคริสเตียน อีริคเซนส่งผลต่อสภาพจิตใจของนักเตะเดนมาร์กก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ เช็กชนะเนเธอร์แลนด์ 2-0 จากการได้เปรียบตัวผู้เล่นที่เนเธอร์แลนด์โดนใบแดงในนาทีที่ 55 ยูเครนชนะสวีเดน 2-1 ในช่วงต่อเวลาพิเศษ และสวีเดนถูกใบแดงในนาทีที่ 99 ครับ สวิตเซอร์แลนด์พลิกล็อกชนะฝรั่งเศสไป 5-4 ในการดวลจุดโทษ จากที่ฝรั่งเศสขึ้นนำ3-1 ไล่ตีเสมอ3-3 ครับ แต่เหตุที่ชนะก็อาจเป็นความที่โชคดีจากการได้ใบแดง และได้เปรียบตัวผู้เล่น แต่ถ้าหากคุณได้ดูสวิตเซอร์แลนด์สู้กับฝรั่งเศส คุณจะเปลี่ยนความคิดเรื่องโชคช่วยไปเลยครับ จากการโดนนำถึง 2 ลูก เหลือเวลาเพียง 15 นาที ทุกคนวิ่งลืมเหนื่อย ผมว่าคุ้มนะครับ กับผลที่ได้ และถ้าประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยอีก ม้ามืดได้แชมป์อีกครั้ง ผมว่าไม่แปลกครับ มันคือลูกกลมๆครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ